นี่นะครับผม วันนี้ก็มาต่อคลิปนะครับแต่เมื่อคืน วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็มาติดให้ นี่ครับพ่อลุงเพิ่น ได้จากลูกค้าเก่าเนาะ ของคุณพี่แจ็คกันแหละเพิ่นว่าอยากได้ดีตอนนั้นพี่แจ็คเพิ่นท่านโปรเด้ 29,999 นะครับ ตอนนั้นท่านนะครับก็ถึงบอกลูกค้าได้เลยนะ ก็มีลูกค้าเพิ่นว่าน่ะคือบ่ได้คือเพิ่นนั่นแหละ <laughs> อันนี้ในราคา 30,000 กว่านะครับก็ยังพิเศษอยู่เป็น half cell กันครับผม4แผงนะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้โม่นะครับตัวนี้บ่ได้ของพี่แจ็คเพิ่นโม่เพราะว่า ช่วงนั้นก็คือส่วนมากจะเป็นปั๊มโม่แต่นี่เดิมๆเลยครับ เริ่มที่750วัตต์ครับผมตอนนี้กระแสได้ 5 แอมป์นะครับผม มาตามแดดเลยครับช่วงดีๆก็ประมาณเที่ยงบ่ายนะครับ เป็นแฮนดูโรนะครับ รองรับได้ถึง3แรงก็คือสูงสุดเลยได้ที่19แผ่น18นะครับ9 2 18 18แผ่น2 string กระแสก็จะได้อยู่เต็มที่เลย18แอมป์เลยถึง3แรงเลยนะครับผม ปั๊มรองรับถึง3แรงตัวนี้ก็750วัตต์ก็4แผง เต็มที่ก็ได้อยู่ประมาณ7แอมป์ถึง9แอมป์นะครับนะอยู่กับแดดเป็นอยู่กับแดดนะครับอันนี้เป็นท่อออก2นิ้วเลยนะครับผม นี่ครับ ที่ไหนพ่อลุงเพิ่นสูบให้สูบใส่หน้าเพิ่นเฮ็ดนาปังครับนี่ เนี่ยสูบบังหันเองเมื่อครับน้ำเขาเดียวน่ะ คาดว่า2 มื้อนี่เต็มเลยล่ะบิ่งนี่ เพราะว่ามันกี่ไถมันติดกี่ไถไปซ่าแน่นะครับนะ เอาพ่อลุงเขาติดอยู่ไสอยู่นี่ ติดอยู่ไส อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพอใจแล้วเนาะ เพราะว่าราคานี่เพิ่นบ่ทันโปรกับ30,000 กว่าบาทนะครับนี่ยังราคาถืออยู่ไปเช็คเลยครับอันนี้มันเป็นปั๊ม AC DC นะครับนะ ใส่ไฟฟ้าก็ได้นะครับบ่แม่นว่าเอาไปใส่ไฟฟ้าเด้คือเอาไฟฟ้า หลวงนะครับมาเสียบใส่สูบในตอนกลางคืนหรือเครื่องปั่นไฟอหยังก็ได้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าได้แผงหลายๆแห้งได้สิดีครับผมได้ยักประมาณ6แผง8แผงนี่อู้กำลังนี่ ได้น้ำ2แรงเลยนะครับ ครับมันไปสอบถามได้นี่แฮนดูโรครับมาตรฐานครับรับประกันให้ พอเพิ่นนี่2 ปีนะครับดูแลตลอดนะครับลูกค้าเก่านะครับผม แต่ว่าประกันหมดก็คืออย่าให้บ่อพังทับบาดาลก็พอ อันนี้ผู้ใดเข้าบ่รับประกันเพราะว่าบริษัทการันตีมานะครับนะ ถ้าบ่อพังนี่มันเกิดจากสาเหตุแบบการเจาะบ่อบ่ดีมันจะถมปั๊มถมเสมอนะครับเพื่อให้พวก ซีลพวกมอเตอร์นี่ใบพงใบพัดนี่มันสิเสียหายนะครับเขาจะบ่รับประกันนะครับถ้าบ่อพังนะครับผม ก็เสิร์ชกันฟ้านะครับตัวนี้มันเป็นที่โล่งเลยบ่มี บ้านคนบ่มีอย่างมันอยู่ไกลนะครับนะห่างไกลเสาโทรศัพท์พร้อมมันจะเป็นเสิร์ช2ชั้นเลยนะครับ อันนี้ครับเสิร์ชกันฟ้าก็คือโค้งแผงนะครับสำคัญแล้วปกติเห็นไหมครับมันจะมีกาวเขาเขียนกาวไว้อยู่ คือเขาให้ลงโค้งเหล็กเลยเพราะฝ้ามันจะลงเบื้องต้นเลยแต่ว่าเสิร์ชนี่ผมแนะนำไปหลายคลิปแล้ว เสิร์ชนี่แทบซ้อยยังไม่ได้นะแต่ว่าป้องกันไฟกระชาก ผมก็ลงทั้งเสิร์ชพร้อมเป็นเสิร์ชสองสั้นอันนี้คือป้องกันไฟจากแผงเวลาไฟเกินนะครับมันจะดึงลงดิน มันป้องกันตู้ใหม่นะครับแต่ฝ้ามันก็ลงนะครับแต่ถ้าเขาลงโค้งคลิปเก่าๆนะครับที่ผมลงให้แนะนำให้ก็คือ ลงโค้งนี่มันสิสำคัญแล้วมันก็สิลงเร็วแล้วสิบอกหาตู้นะครับเป็นเบื้องต้น เอาท่านคิดง่ายๆเสาโทรศัพท์ราคาเป็นล้านเขามีแท่งสกายต้องแดงแท่งเดียว นะครับ แท่งเดียวนะครับเขาจะลงดินเลยบ่มีผ่านเสิร์ชผ่านอย่างนะสังเกตเสาโทรศัพท์นะ แล้วก็เสาไฟฟ้าแรงสูงท่านเห็นไหมสายข้างบนน่ะมันจะมีเส้นเดียวเขาจะลง ดินน้ำเสาโค่นเสาน่ะ สองสามต้นลงเส้นหนึ่งเห็นไหมครับมันจะบ่มีการพาเด็ดขาดเลย แต่ว่าเสิร์ชเนี่ยผมใส่ตามกระแสนะคนขอมาว่าคือบ่ใส่เสิร์ชคือหยังคือเป็นมาตรฐานเนี่ยผมก็เลยจัดให้ แต่ว่าของผมมันจะเป็นเนี่ยครับลง ก่อนเข้าหาเสิร์ชก็สิลงโค้งอีก ไอ้ตู้นี่ก็ลงโค้งนะครับลงโค้งเหล็กเลยเอาวันไหนนะครับผม ปลอดภัยหายห่วงครับผมฝนตกฟ้าห้องนั่งใต้นี่สบายเลย นะครับ สอบถามคุณพี่แจ็คก่อนเป็นยังไงของที่ติดมา
ไหลดีครับหมดมื้อหมดคืนเลย
อันเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ของเพื่อนเนี่ยได้ประมาณ5-6 เดือนเนาะช่วงนั้นมัน
แม่นครับ
หน้าฝนมั้งก่อนหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนครับกรกฎาครับ
ใส่ดีเนาะปั๊ม AC DC กันเนาะ
ใจดีครับ แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นท่านโปรนะครับพี่แจ็คเพิ่นท่านโปรนั่น29,999 บาทนะครับ อันนี้ก็ดีใจน้ำ <laughs> นะครับผม
ใจดีครับใจดีครับ
ใส่ดีเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าของเพิ่นตอนที่อันนี้ตัดต้นยูคาออกแน่หรอวะ
แม่นครับตัดต้นยูคาครับ
ไหลดีเก่า
แต่ก่อนนี่ต้นยูคาบังกันไหลแห้งคือเก่าครับตัดต้นยูคาออกตอนนี้แห้งแล้วตะไหลดีกว่าเก่าเลยล่ะ
ตอนนั้นเป็นของโม่เนาะตอนนั้นโม่เห็นเลยนะครับของเพิ่นตอนนั้นแต่ว่านี่เดิมๆครับผมเพราะว่าเวลาจำกัดโปรนะ
แม่นครับ
กะ วันที่31กับปิดแล้วครับนี่ก็29แล้วอีก2มื้อ31 ธันวาคม 2564นะครับผมปิดโปรทุกประการแล้วก็ติดตามโปรใหม่นะครับนะท่านจะได้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน อันนี้มันติดในราคา30,000 กว่าบาทนะครับผมไปเช็คราคาได้เลยตัวนี้ ชุด4แผงนี่เป็น half cell นี่เขาติดกัน 45,000 48,000บางเจ้าซัดหอด50,000กว่าก็มีนะครับสอบถามได้เลยแต่ว่าต้องเป็นแฮนดูโรนะ เอาไงแค่ของจีนนี่กับราคานี่ ดีบดีของจีนราคาสูงกว่านี้อีกนะครับผม นะครับ แล้วไม่ได้เป็นแผงแบบนี้ซ้ำนะเป็นแผงแบบ โพลีธรรมดานะครับเป็นโพลีธรรมดาบ่แม่น half cell นะ บ่ได้ราคาซ้ำนี่ซ้ำเบิ่งในคลิปไปเลยมีหลายคลิปครับเขาไปติดกันด้วยนี่โซลาร์เซลล์มันมีทุกบ้านทุกอำเภอทุกจังหวัดหลากหลายอยู่แล้ว การแข่งขันมันสูงนะครับเดี๋ยวผมเน้นคือ งานผมจะบ่ได้งามบ่งามนะครับบ่สวยงามแต่ว่าเน้นความคงทนนะครับ ผมจะบ่ใส่หางปงหางปลาเด็ดขาดเพราะว่ามันจะเกิดการอาการ spark นะครับ แต่ถ้างานหลวงนี่ใส่เพื่อความสวยงาม แต่ว่าก็สิ safe จังหน่อย นะครับผมสิไล่ตะกั่วเลยแล้วก็คันแบบอัดแน่นเลยนะครับนะมันสิบ่มีเกิดการ spark เพราะว่าเวลาหางปลาเขา cap ด้วยครีมน่ะ นานๆไปครับเวลาไฟมันแรงนะพวก DC นี่ระบบ DC กระแสมันสูงค่อนข้างสูงนะครับนะ สายก็สิเส้นใหญ่นะครับ เพราะว่าระบบ DC กระแสสูงครับถ้าเป็น AC แล้วมันสิบ่ กระแสมันสิบ่สูงนะครับมันเป็นหลักการไฟฟ้าอยู่แล้วสมการไฟฟ้าเนี่ย VIR นี่แหละฮะอ่ะ ก็สนใจก็มื้อนี้ก็ นอนนี่เมื่อคืนนี่ก็นอนนี่นะครับเก็บงานเดี๋ยวมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เทสในตอนกลางคืนแหละ แล้ววันนี้ ไอ้พื้นที่ของเพิ่นนี่บาดาลเขามาเจาะหาน้ำเนาะเจาะใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะมันจะมีตอใหญ่ขุดค่อนข้างยากมัน จะมีเสาต้นหนึ่งสิเบี่ยงออกในจังหน่อยนะครับ อาจจะบ่ได้ 100% ไปไหนตั้งเสานะครับผม เนี่ยออกจากเงาไม้เนาะพอเพิ่นก็อยู่อยู่ดอกเนาะเมื่อคืน ขุดกันสนั่นหวั่นไหวแล้วเบิ่งนะครับแดดลงเลย แต่ว่ามันสิบ่ตรงองศาปานใดมันตอนนี้มันอยู่ประมาณจักโมงครับประมาณ3เนาะ3โมงเช้า3โมงเช้านะครับผม ถ้าได้ตรงนี้ช่วงนี้ได้กระแสหลายเลยประมาณ7แอมป์7แอมป์ถึง9แอมป์นะครับเพราะว่าแผงนี่มันสิได้อยู่12แอมป์นะครับเป็น half cell ได้12แอมป์สูงสุดนะครับ ก็อันนี้มันอยู่ใน เบี่ยงองศาอยู่นะครับยังบ่ตรง แต่ว่าน้ำก็ไหลครับผม เนี่ยน้ำก็ถือว่าโอเคเลยครับผมเต็มท่อ นี่ครับ ขนาด2นิ้วนะ จังเปมากำข้อเขาเบิ้งกำข้างล่างดูมือเองมัน เห็นไหมนี่ครับ กำบ่หุ่มนะ2นิ้ว นะครับผมก็ถือว่าโอเค นี่ครับสูบข้าวเดียวไปหมดแล้ว เพราะว่า2มือนะครับ2มือเต็มเลย2มือเต็มเพราะว่ามีลูกค้าเก่าตอนนั้นแต่ว่าบ่แม่น AC DC นะ จำได้คุณพิลินบ่ เพิ่นสูบ3มือนะครับที่หาไรนี่เต็มเลย เต็มแบบ น้ำน่องท่วมเลยล่ะเอานะครับผม อันนี้ก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับก่อนที่เบิดโปรแล้วครับโปรไม่กดติดตามไว้เดี๋ยว เบิ่งราคาของมารถใหม่ทุกอย่างปรับขึ้นหมดเลยครับ คนที่ก่อสร้างก็รู้อยู่ว่าของมันแพงขนาดไหนเนาะ สายฟงสายไฟเนี่ยปรับขึ้นเท่าโตเลยครับ โทรสอบถามได้นะครับกันตภณโซล่าเซลล์ที่เบอร์ 0964975827 นะครับ แล้วก็แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรไว้นะครับค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์บ่มี ID นะครับ ที่เบอร์ 0642713876 กรุณาโทรมาเบอร์แรกก่อนนะครับ มันบ่เบิดพอ3 บาท 5 บาทดอกโทรบอกก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะโทรทางไลน์คุยกันนะครับ จะได้เปิดเน็ตเปิดหยังบางทีมันบ่ได้เปิดเน็ตนะ เพราะว่ามัน save แบตเตอรี่นะครับผมถ้าเปิดเน็ตมันก็จะกินแบตเพิ่มถ้าบอกโทรบอกก็เดี๋ยวสนใจไปใดหรือว่าปรึกษาเรื่องหยังนะครับ ก็จะเปิดเน็ตคุยไลน์มันสิบ่เปลืองค่าโทรศัพท์ปานใดนะครับ มันสิเปลืองค่าแต่เน็ตนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไลน์ด้วยเบอร์ 0642713876 นะครับผมกันตภณโซลาร์เซลล์วันนี้กับวันที่ 29 นะครับผม ธันวาคม 2564 นะครับ ก็ 31 ธันวาคม 2564 กับปิดโปรทุกประการเนาะ แล้วกดติดตามไว้ท่านจะท่านโปรนะครับเวลาโปรมากโปรคือโปรนะ ผมจะขายถือให้คุ้มค่าเลยแหละช่วงโปรนะครับนะ นะครับสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้ ขอบคุณครับผม